สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมา แนะนำหรือว่าสอนวิธีการเชื่อมต่อ กล้องวงจรปิดไร้สาย กับ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ตัวเราเตอร์ Wi-Fi นะครับ ที่ใช้ซิมนะครับที่ใช้ซิมมือถือนะครับอันนี้เราหลังจากที่เรา สมมติว่าท่านอยู่ตามสวนตามไร่ตามนาหรือตามบ้านก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเราตัวนี้ตัวแนะนำก็คือว่าสมมติว่าเราอยู่สวน เราอยู่สวนไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับเราจะทำยังไงเพื่อจะเชื่อมต่อกับกล้อง วงจรปิดนะครับเราก็จะมาแก้ปัญหากันโดยการใช้ เราเตอร์ เราเตอร์ Wi-Fi แบบใส่ซิมมือถือนะครับอ่านี่ก็มีนะครับตอนนี้เรามีแล้ว ซิมมือถือนี่ก็แนะนำไปเลยว่า ควรจะใช้โปรโมชั่นเรียกว่า ซิมเน็ตรายปีไปเลยนะครับคือซื้อครั้งเดียวใช้ปีหนึ่งไม่ต้องไปเติมบ่อยๆนะครับ อ่าตอนนี้เราก็จะมาลองกันเลยนะครับตอนนี้เราใส่ซิมไปแล้วนะครับซิมนี้ก็ไม่ยากครับใส่ตาม ที่เขาแนะนำนะครับตอนนี้ก็ซิมตรงนี้มีคู่มือแนะนำนะครับ แล้วแต่ท่านจะซื้อยี่ห้อไหนนะครับมาใส่ได้นะฮะ ตอนนี้เราก็ใช้จะเซตการเซตก็แนะนำว่าเราควรควรจะเซตอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่มีสัญญาณเน็ตดีๆนะครับถ้าไม่งั้นมันก็จะลำบากในเรื่องว่าถ้าไปเซตอยู่หน้างานเลยเนี่ย บางทีเน็ตเราอ่อนๆการเซตการติดตั้งนี่จะลำบาก จะเกิดปัญหาได้คือให้เราเซต เซตให้เรียบร้อยก่อนนะครับติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนเราค่อยไป ให้กล้องกับเราเตอร์นี่มองเห็นกันก่อน พูดง่ายๆว่ามันเซตให้มันเข้าคู่กันก่อนเสร็จแล้วเราเข้าไปติดตั้งตามหน้างานได้เลยนะครับอันนี้จะง่ายกว่านะครับ ถ้าเราไปติดตั้งที่หน้างานนี่อาจจะเกิดปัญหาติดตั้งไม่ได้อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับก็แนะนำตอนนี้เราก็เสียบ ไฟเข้า Wi-Fi ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องใช้ไฟสองร้อยยี่สิบก่อนนะครับเราแนะนำ ติดตั้งไปก่อนถ้าหากท่าน ไม่มีไฟฟ้าเราทำยังไงก็เปลี่ยนจากสายไฟตัวนี้นะครับ เป็นไฟสิบสองโวลต์ได้นะครับใช้ระบบแบตเตอรี่ได้นะครับ ใช้ระบบแบตเตอรี่ไฟเป็นไฟเลี้ยงตัวนี้ก็ได้ครับเพราะว่าตัวนี้ใช้ไฟ ไฟกระแสตรงสิบสองโวลต์นั่นเองนะครับอันนี้เรา มีข้อแนะนำนะครับต่อไปนี้เราใส่ซิมแล้วนะครับใส่ซิมนะครับสังเกตว่า ไฟ power จะขึ้นกระพริบ ไฟอินเทอร์เน็ตนี่ถ้าใช้งานได้มันก็จะกระพริบเหมือนกันนะครับตอนนี้กระพริบแล้ว ทั้ง สองจี สี่จี นะครับซิมท่านซื้อมาเป็น ห้าจี สี่จี รองรับเครื่องนี้ก็รองรับ สี่จี ห้าจี นะครับก็ไม่มีปัญหาครับตอนนี้ผมทดลองแล้วใช้ได้นะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ อ่าต่อไปแล้วก็จะ ติดตั้งกล้องนะครับ กล้องของเรานะครับที่ซื้อมานะครับ ก็จะเป็น Smart Camera Wi-Fi พี ที แซด Edition สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้นะฮะก็ เราซื้อในมันจะเป็นเซตคู่เลยนะครับ เซตคู่นี้ราคาก็ไม่แพง ตกตัวหนึ่งก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับ อ่าตอนนี้ก็หกร้อยกว่าบาทผ่าน Lazada นะครับ ถ้าสนใจท่านคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะครับ เราทำลิงก์ไปที่ร้านค้าตัวนี้นะครับได้นะครับ ไปที่ดูสินค้าตัวนี้ได้ ถ้าสนใจนะครับ หรือว่าท่านจะซื้อรุ่นอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่งบประมาณของท่านนะครับ ตอนนี้เราก็จะติดตั้งกล้อง ในกล้องตัวนี้นะครับ ก็จะมีแถม Memory Card Micro Micro Memory Card ให้หนึ่งตัวนะครับ แล้วแต่ว่าเราซื้อความจุเยอะราคาก็จะสูงขึ้นนะครับ ตัวนี้เราใช้เป็นไปที่สามสิบสองกิกะไบต์นะครับ เพราะว่ายังไงมันก็เขียนวนวนซ้ำอยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะก็ได้นะครับ อันนี้สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ อ่า ตัวนี้มาแล้ว ครับ ก็จะสังเกตนะครับว่า อ่า ตัวนี้นะครับ ตรงที่หัวเนี่ยจะเป็นที่ใส่ memory card นะครับ อ่า แล้วก็ ตรงที่หัวนี่แหละครับ อย่าเพิ่งปิดนะครับ หลังใส่หลังจากที่เราใส่ memory card ไปแล้วนี่ อย่าเพิ่งปิดเพราะว่าบางครั้งมันจะต้องให้ reset reset มันจะเป็นรูอยู่ตรงนี้ครับ มีรู reset ด้วยนะครับนี่หาเพิ่งหาเจอครับ อ่า ถ้าหาไม่เจอมันจะไม่รู้ว่า reset อยู่ที่ไหนนะครับ ก็จะปิดไว้เลยนะครับ เพิ่งเห็นว่ามันมีรู reset อยู่ข้างในนี่นะครับ แล้วก็จะแกะเลยนะครับ ใส่ซิมเลย อ่า ซึ่งซิมเนี่ยก็ ถ้าใส่ไม่ถูกข้างมันจะไม่เข้านะครับ จะไปฝืนนะครับ ถ้าถ้าถ้าถูกนะครับ มันก็จะมีล็อก เราก็เปิดไว้ก่อนนะครับ ตอนเซตนี่อย่าเพิ่งไปปิดนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องได้ reset นะครับ อ้าวเสียบปลั๊ก ตัวนี้ก็ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์เหมือนครับ กระแสตรง สิบสอง โวลต์เลี้ยง แต่ว่าตัวนี้อะแดปเตอร์จาก สองร้อยยี่สิบ แปลงมาเป็น สิบสอง โวลต์เองนะครับ ก็เสียบไปเลยนะครับ อ่า ครับหลังจากที่ Wi-Fi แล้วก็ติดตั้งเรียบร้อย เราไม่ต้องเซตอะไรเลยนะครับ เพราะว่า ในตัวเราเตอร์เนี่ยก็จะมีชื่อเราเตอร์แล้วก็มีรหัสผ่านอยู่ข้างใต้ตัวนี้นะครับ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะครับ เราใช้ตัวนั้นเลยนะครับ ก็ได้นะ หลังจากนั้นนะครับ อ่าเราหลังจากที่เราใส่ memory กล้องเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ เรา กล้องตัวนี้นะครับก็จะมีคู่มือมาให้ เขาให้ดาวน์โหลด อ่าจะสแกนดาวน์โหลดก็ได้ หรือว่าจะ ดาวน์โหลดผ่าน Play Store ก็ได้นะครับ เขาจะบอกรุ่นอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้ใช้ แอป อ่า iCam สามหกห้า ครับ iCam สามหกห้า นะครับ ซึ่งเราก็โหลดมาเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ในมือถือนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา อ่าหลังจากโหลดนะครับ อย่าลืมนะครับ โทรศัพท์นี่เราต้องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวนี้ก่อนนะครับ เชื่อมต่อกับ Wi-Fi นี้ก่อนนะครับ อ่าไปที่ตั้งค่านะครับ อ่าอยู่ในตั้งค่านะครับ ตอนนี้เราก็ อ่ามาที่ตั้งค่านะครับ ไปที่ Wi-Fi นะครับ อ่า Wi-Fi นะครับมันจะมีชื่อของ Wi-Fi ที่ เราใช้งานนะครับของที่เราซื้อมานะตัวใหม่ ตัวนี้ครับ ซี พี อี เจ็ดสอง เอ บี นะครับ เข้าไปนะครับ อ่าเราตัวนี้คือเราใส่รหัสไว้แล้วครับเราเคยเข้าไว้แล้วนะครับมันก็จะเชื่อมกันเห็นแล้วนะครับ นี่ครับเราโหลด iCam สามหกห้า จาก Play Store นะครับ แล้วก็โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับ ติดตั้งก่อนนะครับ ครับเราก็ติดตั้ง iCam สามหกห้า นะครับ ลงไปที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ โอเคนะครับติดตั้ง ตั้งสมบูรณ์นะครับ เปิด อ่า เขาก็จะถามนะครับ ก็ตกลงไปเลย จะเชื่อมด้วย Facebook ก็ได้นะครับอันนี้มีหลายอย่าง สามารถที่จะเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ด้วย Google ด้วย ไลน์ ด้วยเบอร์โทรหรืออีเมลนะครับเลือกส่วนใหญ่ท่านมี Facebook นะอันนี้จะ ลองสาธิตการเชื่อมด้วย Facebook นะครับ อ่า Facebook ในเครื่องเรานะครับเชื่อมได้เลยครับตอนนี้ อ่าตอนนี้เข้าสู่ระบบแล้วนะครับทีนี้เราก็จะไปที่ การเพิ่มอุปกรณ์นะครับ กดเข้าไปนะครับอนุญาต อ่าน้องฟอนไปเอากล้องมา
กรุณาแกนนอนหัดคีย์บอร์ดบนตัวเครื่องจุด
อ่าตอนนี้เอากล้องที่เรา เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมา สแกนนะครับ จับกล้องดิ จับกล้องไว้โอเค สแกนเห็นไหม ยังไม่เห็นครับยังไม่เห็น เดี๋ยวหยุดไว้ก่อน มันพูดยัง พูดช้าแต่ถ้าพูดช้าก็รีเซ็ตมันเนี่ย ไอ้ดูสิ เปิดตัวนี้
กล้องเริ่มต้นทำงาน กรุณารอารเชื่อมกล้อง
โอเคนะครับ ตอนนี้กดตัวที่สองนะครับ อะไรนะรหัสอะไรนะแปดแปดโอเค โอเคนะครับ ตอนนี้อ่ะน้องฟอนไปถือกล้องช่วย กล้อง กล้องตัวที่สองนะครับ หลังจากตัวที่หนึ่งเราติดตั้งไปเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราติดตั้งตัวที่สองนะครับ เราจะเข้าไปก่อนนะเข้าไปในนี้ก่อน มันจะเห็นตัวเพิ่มอ๋อเนี่ยเพิ่มอุปกรณ์นะครับ อยู่มุมนี้นะฮะ เพิ่มอุปกรณ์ เพิ่มอุปกรณ์ปุ๊บ คือ
กรุณาแกนนอนหัดคิวบนตัวเครื่องจุด
เอาเอามามาสแกน เอามาสแกน เดี๋ยวถอยไปก่อนขยับไปอีกนิดนึง สแกนกล้อง อ่า ได้แล้วครับ
กรุณาเลือกเครือข่าย Wi ขีดกลางสีสำหรับอุปกรณ์ของคุณ ก็รอโปรดผ่าน Wi-Fi แล้วคลิกถัดไป
ตัว Wi-Fi ก็ไม่ต้องเลือกครับ เพราะว่ามันขึ้นให้อยู่แล้วเนาะ เราก็กดไปเลย อ่า
แสนกอนคิวอาร์ไปยังกล้องของอุปกรณ์จุด
ทีนี้ก็ เอากล้องมาเล็งกับบาร์โค้ด
ได้รับสัญญาณ เชื่อมต่อเราเตอร์
โอเค
Wi-Fi
รับสัญญาณแล้ว แล้วก็กดนะครับ เมื่อได้ยินเสียงว่าเชื่อมต่อแล้วก็กดตัวที่มือถือนะครับ
กระบวนการนี้ใช้เวลาประมาณ สองนาฬิกาขีดกลางสามนาฬิกานาที ลองวางเรอาเตอร์ โทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์ให้ไกลโตเอคออีองอกอนออีเอคอยเอาต่อจุด
คือถ้าจะฟังภาษาเขาพูดเนี่ยไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> เวลาก็คือ สองถึงสาม นาทีนั่นเองครับ แล้วก็วางอุปกรณ์ไว้ใกล้ๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่เราเซต แล้วก็ตัวกล้อง แล้วก็ตัวเราเตอร์นะครับ อันนี้แปลไทยให้เป็นไทยนะฮะ อ่าเขาจะบอก ถ้าเสร็จเขาก็จะบอกสำเร็จนะครับ กำลังกำหนดเครือข่าย
เชื่อมต่อระบบคลาวด์ กรุณารอสักครู่
อ่า เพราะว่าเราต้องเขา
เชื่อมต่อสำเร็จ
อ่าสำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ชื่อไป เมื่อกี้เราพิมพ์เป็นกล้องหนึ่งใช่ไหมครับ ทีนี้ก็กล้องสอง โอเคนะครับ สำเร็จ แล้วก็เสร็จสิ้นไป อ่า ทดสอบกล้องสอง อ่า ยกขึ้นสิ ไม่ต้องหันมาตรงนี้หันไปเอานะ โอเค อ่า นิ่งไว้นะ เอา เอายกขึ้นอีกหน่อย อ่า พอ โอเค โอเค พอ เราปิดเสียงต้องปิดเสียงแล้วล่ะ อ่า ถ้าไม่ ถ้าไม่ปิดเสียงมันจะสะท้อนเนาะ เพราะตัวนี้มันจะเป็นเสียงของเราด้วย สะท้อนไปที่กล้องก็สะท้อนมาที่ตัวมือถือมันจะทำให้มันสะท้อนเนาะ อ่า ลองทดสอบหมุนนิ่งๆดิ ขากล้องนิ่งๆหน่อย อ่าได้ยังโอเคได้นะครับนี่หมุนได้ ขึ้นลงซ้าย อันนี้ขวาอันนี้ซ้ายโอเค หมุนไปรอบๆได้ได้เกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเฮ้ยเกินครับเกินเกือบสามร้อยหกสิบองศานะครับตัวนี้ หมุนเป็นวงกลมนะครับโอเคนะ หมุนขึ้น ขึ้นได้ไหม เอาขึ้นขึ้นลงนี่โอ้ลงได้เยอะอยู่ ก้มเงยมุมก้มเงยเนาะก้มเงยจะมีระยะจำกัดอยู่แต่ว่าตัวรอบๆเนี่ยได้เกือบสามร้อยหกสิบองศานะครับ เกือบรอบตัวกล้องเลยนะฮะอันนี้กลับมาที่เรา อ่ะโอเคได้นะครับตัวที่สองก็สำเร็จแล้วหมุนนิดนึง ทีนี้เวลาเราจะดูดูยังไงอันนี้เสร็จแล้วทั้งสองตัว อ่า เข้าแอปมันจะอยู่นี่ครับ มันจะต้องเลื่อนนะฮะเรื่องเลื่อนครับรุ่นนี้ต้องเลื่อน คือเวอร์ชันนี้ไม่เหมือนกันบางตัวเนี่ยก็จะเรียงกันมานะครับเรียงกันมาอยู่ข้างบนข้างล่างนะครับ แต่ว่า แอปเวอร์ชันนี้ต้องต้องเลื่อนอย่างนี้นะครับเพิ่งจะเห็น ถ้าเราเพิ่มได้อีกนะครับถ้ามีกล้องมาตัวที่สามตัวที่สี่เราก็เพิ่มเข้าไป โดยไม่ต้องซื้อ Wi-Fi แล้วครับ ใช้แต่ว่าสัญญาณ Wi-Fi ต้องเชื่อมถึงต่อถึงกันนะครับอันนี้คือการติดตั้งกล้องนะครับ อ่าเราก็อันนี้เราเข้าไปแล้วเนี่ยมันคือเข้าตัวนี้ ถ้าจะเข้าตัวอื่นนี่ก็ต้องเลื่อนนะเลื่อนเลื่อนนะเลื่อนมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็กดเข้าไป อ่านี่คือกล้องสองนี่ตัวกล้องสองนะครับ ออกมาก่อนแล้วก็มาเลื่อนกล้องหนึ่งแล้วก็กดเข้าไปที่หน้าจออันนี้คือภาพสดๆเรียลไทม์ตัวนี้ถ่ายทอดมานะครับ อันนี้คือวิธีการติดตั้งกล้องนะครับ กล้องวงจรปิดไร้สาย อ่าเราเราติดตั้งก่อนให้เสร็จก่อนที่บ้านนะครับหรือว่าในสถานที่ในที่สะดวกพูดง่ายๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปหน้างานเนี่ยบางทีไฟฟ้าก็ไม่มีแสงสว่างมืดๆค่ำๆมันจะลำบากแต่ถ้าเราติดที่บ้านที่ห้องที่ทำงานนี่มันจะสะดวก สัญญาณเน็ตก็แรงก็ติดง่ายนะติดตั้งสำเร็จแล้วครับตอนนี้ ก็เหลือในส่วนของการแชร์ไปให้คนอื่น นะ เราจะดูเลย โอเค ครับเราก็จะมา สาธิตการแชร์ไปอีกเครื่องอื่นนะครับเพราะว่าที่บ้านเรามี อ่าหลายเครื่องพูดง่ายๆเนาะเราจะแชร์ไปให้อีกคนหนึ่งเวลาเรา ไม่อยู่บ้านเนี่ยก็สามารถที่จะดูพร้อมๆกันได้นะครับ เครื่องที่จะลงนะฮะเป็นอันนี้เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเราก็มา ติดตั้งแอปเหมือนกันครับ iCam สามหกห้าเหมือนกันครับติดตั้งให้สำเร็จก่อนนะครับ อ่าสำหรับเครื่องอีกเครื่องหนึ่งครับที่จะรับการแชร์นี่ก็ติดตั้ง iCam สามหกห้าไปเรียบร้อยนะครับนะเราติดตั้งแล้วนะครับ อ่าหลังจากที่เรา ตอนนี้เราจะแชร์ ให้ละกล้อง อ่านี่คือเครื่องที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ กล้องหนึ่งกล้องสองใช่ไหมครับ เราจะแชร์กล้องไหน เราต้องเลื่อนไปที่กล้องนั้นนะครับ กล้องหนึ่งก่อนเนาะแชร์กล้องหนึ่ง กดไปที่เครื่องหมายบวกครับ โอเค เพิ่มการแชร์ใหม่ อันนี้แอปนี้ก็ ไม่รู้ว่าเหมือนกันหรือเปล่า หลายๆเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะ เพิ่มการแชร์ ตอนนี้เราจะแชร์ไปที่ Messenger นะครับแชทของ Facebook นะครับ เราจะแชร์ไปให้ใครต้องเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับ แล้วก็ค้นหาก่อน อ่าส่งมาที่ผมก็แล้วกัน ปรับส่งเลยครับ กดส่งไป อ่าไปดูที่เครื่องอีกเครื่องหนึ่งครับ อ่ะคือเครื่องที่เครื่องที่เราส่งลิงก์แชร์มานะครับเขากดไปเลยครับ กดตรงนี้ปั๊บ เปิดลิงก์ เขาจะบอกวิธีการนะครับว่า ให้เราติดตั้งแอปขั้นที่หนึ่งติดตั้งแอปในเครื่องนี้เราติดตั้งไปแล้วนะครับต่อมาคัดลอกรหัสด้านล่างคัดลอกครับ กดคัดลอก คัดลอกแล้ว ขั้นที่สามยังไงไปเปิดแอป แล้วก็เข้าระบบแอปที่จะจำรหัสอัตโนมัตินะครับเราไปเข้าแอป ตรงนี้ปั๊บ อุปกรณ์อ๋อนี่ไง อุปกรณ์ที่ได้รับการแบ่งปันโดยเพื่อนนะคือเพื่อนได้ ส่งมาแล้วส่งลิงก์มาแล้วแล้วก็เพิ่มอุปกรณ์เลยครับ อ่ามาแล้วครับเป็นภาพเดียวกันไหมครับ เนี่ยดูนะครับนี่ นี่เครื่องหนึ่งที่ถูกที่ที่ผ่านการแชร์นะครับ อ่าอีกกล้องหนึ่งนะครับอันนี้คือกล้องเครื่องหลักที่เราติดตั้งอุปกรณ์อยู่ในเครื่องนี้ ส่วนเครื่องนี้ก็คือเครื่องที่แชร์นะครับ เครื่องที่แชร์เราเปิดภาพดูซิอ่านี่ภาพนี้ อ่าภาพเดียวกันไหมครับภาพเดียวกันนะครับ อ่ามีเสียงด้วย อ่า ถ้าเปิดลำโพงได้นะครับ เสียงเดียวกันควบคุมได้ไหม ควบคุมได้อ่าควบคุมได้ไหม ได้เนาะโอเคคือเสร็จแล้วนะครับในการแชร์เราจะสอนแชร์แค่กล้องเดียวก่อนนะครับเพราะว่าอีกกล้องหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับก็ก็ไปที่เครื่องหลัก ไปเครื่องหลักอันนี้เราแชร์กล้องหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าเราจะแชร์กล้องตัวที่สองเราก็เลื่อนไปอ่าเลื่อนไปกล้องสองแล้วก็กดแชร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็เพิ่มการแชร์แบบนี้นะครับแล้วก็ส่งไปทาง Messenger นี่นะครับจะส่งไปหาใครจะแชร์ไปให้ใครแล้วก็ส่งไป ส่งไปแล้วก็ไปทำเหมือนขั้นตอนที่หนึ่งนะครับนี่คือขั้นตอนการแชร์นะครับโอเคนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ การ ติดตั้งกล้องวงจรปิดไร้สาย ผ่านระบบเราเตอร์ ไวไฟ ที่ใช้ซิมอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ทั้งสองกล้องก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือขั้นตอนแบบค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ท่านสามารถที่จะไปดูแล้วก็ไปติดตั้งได้เองนะครับ อ่านี่ก็คือเราจะแนะนำไว้แล้วนะครับ กล้องตัวที่หนึ่งกล้องตัวที่สองสามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้ ดูผ่านโทรศัพท์มือถือได้หลายเครื่องพร้อมๆกันนะครับ ก็สำเร็จไปแล้วนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้ใต้คลิปนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยแล้วก็สามารถที่จะ สอบถามมาได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับผ่าน คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ สำหรับ การติดตั้งกล้องวงจรปิดไร้สาย ไวไฟ นะครับ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ทั่วโลกสำหรับวันนี้ก็ เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ
โอ้บ้านน้อยกลางนา สุขตามประสาบ้านทุ่ง มีเรื่องราวให้แต่งปรุงเพื่อทำบ้านทุ่งให้พัฒนา โอ้บ้านน้อยกลางนา สุขตามประสาบ้านนอก มีเรื่องราวมาเล่าบอกช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ